สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
สวัสดีครับ สำนักอาจารย์โอราจารย์พยากรณ์ ใน ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด พิเศษ ก็มาเหมือนเดิมครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน
เอ๊ะทำไมมันช้า
แล้วก็คำถาม
เป็นไรเหรอคะ
นะ ฮะ
ฮะ
กดแชร์แล้ว
เป็นไร
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งกำลังจะแชร์ออกนะ
หัวเราะอะไรอยากรู้
ตลกไง ตลกภาพไปเฉยไม่มีอะไร
ภาพอะไร
ฮะ
หืม
<laughs>
อะไรอ่ะ
ภาพ
อะไรอ่ะ
นะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถาม นะ เข้ามาถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานในรายการในชั้นสูงสุด พิเศษ นะ มาเหมือนเดิมแล้วนะครับ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม
ค่ะใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามมีกติกาดังนี้ค่ะยังไม่มีใครเลยเหรออ่ะหนึ่งนะคะหนึ่งนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนเป็นค่าครูนะคะสองพิมพ์คำว่า
อืมมาแล้ว แชร์แล้ว
แชร์แล้ว ชื่อเล่นคำถามค่ะ แชร์แล้วนะคะกดและกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะ ถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับ
ทำตามโพสต์ปักหมุดนะคะแล้วก็อ่านกติกาการดูดวงได้นะคะ เราจะมีดูไพ่ยิปซีนะคะไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ อื่นๆก็จะมีนะคะสำนักเรานะสำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปนะคะ ดูไพ่เทพพลังจิตดูไพ่ยิปซีตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริการินทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดนะคะตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมนะคะ ดูข้างหน้านี้เราจะดูเพียงไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ ก็จะดูได้ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษาค่ะ และถ้าเกิดจะเป็น ถามสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ ตรวจองค์ตรวจเทพแล้วดูไพ่เทพพลังจิตพวกนี้นะคะ จะดูเพียงแค่ดูส่วนตัวนะคะ มีค่าครูเท่านั้นนะคะ ไม่ดูฟรีนะคะ ดูฟรีจะดูไพ่ยิปซีนะคะ ในเรื่องการงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ สุขภาพ การเดินทาง การศึกษานะคะ
อืม เอาเข้ามากันได้นะครับ เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการ
แล้วตรงตรงนี้มีผื่นอะไรขึ้นไหม
มีเป็นผื่นแดงๆนะเออ
ตรงนี้ด้วยปะขึ้นหมดเลย
เออเดี๋ยวต้องทา เดี๋ยวต้องทาขึ้นหมดทั้งแถบ อืม
คัน เออ แขนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มึน
กดแชร์ออกไปครับ
อ่า ใครเข้ามาแล้วนะคะ อยากถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ ข้างหน้านี้เราจะดูเพียงแค่ไพ่ยิปซีเท่านั้นนะคะ ส่วน สู่สิ่งที่มองไม่เห็นตรวจองค์ตรวจเทพจะดูเป็นดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษาถามได้เลย กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมานะคะ
มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ <coughs> นะ
แชร์แล้วลูกหยีแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกจะกลับมาอีกไหมคะหนึ่งคำถามนะคะ และหนึ่งคำถามที่สองเขายังรักเราอยู่ไหม
คือเอาเป็นว่า
เราไม่รู้เขาอยากจะถามคำถามไหนกันแน่นะ คือสองคำถามเนี้ยคุณถามมาหนึ่งคำถามนะคะ
เอาหนึ่งคำถาม
เพราะเราใช้ไพ่ยิปซีตอบเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ ให้ให้ให้ถามมาหนึ่งคำถามเท่านั้นนะคะ เราไม่รู้ว่าคุณอยากถามคำถามไหนมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราตอบไปแล้วเนี่ย คุณดันเอาแบบโอ๊ย อยากรู้อีกคำถามหนึ่งมากกว่าอาจารย์ก็ตอบเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะ ก็ถามมาใหม่แล้วกันนะคะ คุณลูกหยีนะคะ
เอาแบบที่อยากรู้จริงๆนะ
ค่ะ อยากรู้จริงๆ อยากรู้แบบเอาแบบข้องใจจริงๆอ่ะคนละหนึ่งข้อนะคะ เอาแบบอยากรู้จริงๆข้องใจจริงๆทุกข์ใจจริงๆแบบสับสนจริงๆหนึ่งข้อนะหนึ่งข้อเลยนะคะ
อืม
อืม คำถามเดียวค่ะ เขาจะกลับมาอีกไหม นะคะอ่ะ
เอาคำถามเดียว
เขาจะกลับมาอีกไหม
ยังไม่กลับมาครับสามวันนี้ครับ
อืม แชร์แล้วดรีม คนที่อยากเจอวันนี้จะได้เจอไหม เอาอีกละ เขาจะมาหาไหมคะ เนี่ยสองคำถามอีกละ จะมาเจอไหม
เอาเป็น
เขาจะมาหาไหมเหมือนกันไหม
เอาเป็นว่าเขาจะมาหาไหมแค่นั้นนะจบแค่นี้นะ
เอาแบบจะเจอกันไหมใช่ไหมเออจะเจอกันไหมนะ
เอาจะเจอกันไหมเอาแค่ข้อเดียวนะ
อืม
ไม่ได้เจอสามวันนี้
ไม่เจอค่ะ สามวันไม่เจอนะคะ
อืม กดแชร์ออกไป นะ คนละเก้าพัน
กดแชร์กดไลค์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
อืม
ถามเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ เรามีตัวอย่างแล้วนะคะ ว่าถามยังไงผิดนะ อย่าถามแบบนี้นะคะ แล้วเกิดว่าอยากจะรู้จริงๆนะคะ ถามข้อเดียวหนึ่งข้อเลยค่ะ อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอปิดเสียงก่อน อืม เฮ้
กดแชร์ออกไปด้วยนะครับนะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม แชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามโดยที่มีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ ท่านอาจารย์โอ นะ มาเหมือนเดิมทุกรอบนะมาครับกดแชร์ออกไป <coughs> นะกดแชร์ออกไปให้ด้วยครับ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์ออกให้ด้วยนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับอืม อืม เอาเข้ามากันได้นะครับดูที่คำว่าสดตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาทีเศษนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าใครที่ไม่ค่อยสวดมนต์เสริมดวงเสริมราศีก็สวดมนต์กันบ้างนะ ส้ม พี่พีช จริงใจกับเราไหมครับอ่าเดี๋ยวดูให้นะ ไพ่บอกว่าคุณเครียดมากหรือเปล่าไพ่มันบอกคุณเครียดมากๆเลย คือคุณมานั่งคิดจนมันเครียดอ่ะไพ่มันเหมือนกับเนี่ยจริงใจไหมเนี่ย อารมณ์มันเครียดจนเกินไป่อ่ะ
เอ อพี่พีทจริงใจกับเราไหมคะ
อืม
ไม่นะ
ไม่อ่ะไม่นะโดยท่านอาจารย์โอ และผมอาจารย์ท็อปนะครับนะ ไพ่มันว่างั้นนะอ่ะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ ดูที่คำว่าสด นะ ดูที่คำว่าสด นะแชร์แล้ว
ใครมา อ๋อมาแค่นี้เหรออ่ะ
แชร์แล้ว
อ่ะแล้วทำไมภาพมันค้างไปเลยอ่ะ
ตามด้วยชื่อเล่น
อืม
และตามด้วยคำถาม เอาเหลือเวลาอีกสามสิบวินาทีติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ ก็ ดูที่คำว่าสดอย่างเดียวถ้ายังมีคำว่าสดอยู่แล้วมีคำว่าว่าสดอยู่ตรงริมแปลว่าเรายังอยู่แต่ถ้าเกิดไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าเราไปแล้วอ่ะเวลาเราหมดลงแล้วนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ